เอ้ย ไปดิ อะไหลไปดีนะวายมาคู่กับ scatter นะจ๊ะไหลไปจ้ะ ยังไง โอ้โห scatter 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 สามตัว โอ้โห เฉียดฉิวไปนิดนึงนะทุกคน
ฮัลโหลก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนด้วยนะ วันนี้นะเราเปิดมาที่เกม Secret of Cleopatra กันอีกแล้วนะคะทุกคน แต่วันนี้เอาทุนมาที่ สองพันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด บาทนะ เอาเศษมาด้วย เอาเศษมาเผื่อๆด้วยนิดหนึ่งนะจ๊ะ ก็เพื่อนๆนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้เป็นครั้งแรกนะคะ ฝากกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งให้ช่องเราด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเราเลยนะคะทุกคน เกมนี้ขั้นต่ำอยู่ที่หนึ่งบาทนะเพื่อน อ่า เดี๋ยวเรานะคะจะมาซื้อ free spin ไหม อ่ะ ซื้อ free spin bet หกบาทนะคะ สี่ร้อยห้าสิบ โอเค มา ขอหมุนเอาตัวคูณกันสักนิดหนึ่งนะเพื่อนๆ เพื่อนๆจะแบบ หมุนหรือไม่หมุนก็ได้ตรงนี้แล้วแต่นะคะ แต่ว่าเราจะหมุน เราจะเอาตัวคูณ หยุดหยุดหยุด โอ้โห อีกนิดเดียวเท่านั้น เอาแค่นี้ไหมอ่ะ เอาแค่นี้แล้วกัน ขอเพิ่มคูณทีละสามพอ นะ เผื่อแบบแม่งไม่ฟุก เดี๋ยวแบบเข้าตกดำอีกซวยนะเพื่อน อ่า เปิดมาขอไหลยาวๆหน่อยไป อือหือ หนึ่งร้อยสามสิบสองบาทนะคะ ไป โอ้โห scatter สี่สิบหกบาทนะเพื่อนๆ อู้ ทำไมมันเงียบกริบอย่างนี้ อืม มันแบบ มันไม่ไหลเพราะไอเวลามีไอ scatter นี่แหละเข้ามาทุกคน จริงๆ แต่ว่าถ้ามาสามตัวแบบฟรีในฟรีนี่ก็โอเคอยู่นะ เอ้ย สวย ดวงตามา ดวงตามาลูก กับคิว เออ ไป ไหลไป ไหลไปยาวๆหน่อยไป ไหลไปยาวๆหน่อยไป ชึบ มา ว้ายังไง สวย โอเค โอ้โห ไป หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ เอ้ย แปดสิบเจ็ดบาทนะคะเพื่อนๆ เอ้ย หนึ่งพันแปดสิบเจ็ดบาทนะคะ ไม่ใช่ หนึ่งพันแปดร้อย นะทุกคน โอ้โห ตาลายนะคะ เช้าเช้าแบบนี้คือไม่ได้ตื่นเช้านะ ยังไม่นอนนะทุกคน อ่า คูณไปอีก คูณสี่สิบไปอีกนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะทุกคน ไป อ่า เดี๋ยวจะเออขอซื้ออีก เราได้มาทั้งหมดนะคะ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด บาทนะเพื่อน ก็คือเราได้กำไรนะทุกคน เพราะว่าเราซื้อไปแค่ สี่ร้อยห้าสิบ ที่เหลือนี่คือกำไรเลยนะ พันนิดๆ พันกว่าบาทนะทุกคนมา ขอซื้อรอบนี้จะซื้อสัก อืม พันห้า มา ซื้อพันห้านะคะ ถ้าไม่ได้นี่ก็คือ ขาดทุนไปแล้วนะ ปะโอเค หมุนนิด หมุนนิดหน่อย หมุนนิดหน่อย หยุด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  โอ้ย ใจหายใจคว่ำ โอเค <coughs> พอ เอาแค่นี้พอนะเพื่อนนะ ไม่ต้องโลภนะจ๊ะ เพิ่มทีละสามนี่ก็มากโขอยู่นะ ไปไหลไป ไหลไป ไหลกันไปยาวๆ เปิดแรกขอแบบไหลกันไปยาวๆหน่อยนะคะ อุ๊ย ได้เท่าไหร่เอ่ย เมื่อกี้คูณเท่าไหร่ไม่ได้มอง อ่ะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนะทุกคน ได้มาแล้วนะคะ เกินครึ่งของทุนที่เราซื้อไปตะกี้แล้วนะจ๊ะ มาอีกหรือเปล่าเออ ไป คูณไปดิ สี่ร้อยสี่สิบแปดบาทนะเพื่อนๆ อือหือ กลิบกลิบกลิบ อ่ะไป scatter หนูมาทำไมลูกมาแล้วแบบไม่มีประโยชน์อะไรเลย Big win มา เท่าไหร่ ห้าร้อยหกสิบบาทนะทุกคน โอเค ตอนนี้นะคือเราเนี่ยได้ทุนคืนแล้ว แล้วก็ได้กำไรมา ห้าร้อยนะทุกคน ไปจ้ะ หกร้อยเจ็ดสิบสองบาท อุ๊ย ทุกคนเกินคาดว่ะ เออ อ่ะไป เอ้ย ไปดิ อ่ะไหลไปดีนะวายมาคู่กับ scatter นะจ๊ะไหลไปจ้ะ ยังไง โอ้โห scatter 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 สามตัว โอ้โห เฉียดฉิวไปนิดนึงนะคะทุกคน โอ้โห จ้าไหลไปจ้า mega มาจ้า เท่าไหร่เอ่ย หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบบาทนะจ๊ะทุกคน เออ เอาดิ คลิปนี้แม่งได้อยู่สุดจริงนะจ๊ะ ซื้อไป หนึ่งพันห้าร้อย นะคะ ได้มา สี่พันหกร้อยสิบ บาทเนาะ ก็เดี๋ยวจะเลิกเล่นนะจ๊ะ พอแค่นี้เลยนะคะเพื่อนนะ ตอนนี้มีอยู่ หกพันหกร้อยห้าสิบเก้า บาทนะ กำไรก็ สี่พัน กว่าบาทเลยนะทุกคนนะ ถ้าเพื่อนๆนะคะชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งช่องเราด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเราเลยนะ ถ้าสนใจอยากมาลองเล่นคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์เข้าไปสมัคร user ได้เลยนะ สมัคร user ฟรีไม่ต้องฝากก่อนเนาะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย